จังหวัดนนทบุรีได้วางแผนจัดการมวลน้ำฝนอย่างเป็นระบบ โดยตรวจสอบการระบายน้ำในคลองสายหลัก ตั้งแต่ต้นคลอง กลางคลองและปลายคลอง เพื่อควบคุมระดับน้ำให้อยู่ในระดับเดียวกัน แต่ที่ผ่านมาเมื่อมีฝนตกหนัก ยังเกิดปัญหาน้ำท่วมขัง เนื่องจากคลองบางสายยังไม่สามารถระบายน้ำได้ดี โดยเฉพาะคลองบางตลาด ซึ่งเป็นคลองสายหลักที่รับน้ำจากกรุงเทพมหานคร และระบายน้ำจากนนทบุรีออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางตลาดเป็นคลองสาธารณะที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ในกรมชลประทาน อำเภอปากเกร็ด กว้างประมาณ สิบห้า เมตร ยาว หกพันเจ็ดร้อย เมตร และลึกประมาณ สองเมตรห้าสิบ เซนติเมตร เมื่อมีฝนตกหนักไม่สามารถระบายได้ทัน ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำในเส้นทางอื่นๆ นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้นำส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจคลองบางตลาด ดูการระบายน้ำตลอดเส้นทาง เพื่อหาแนวทางแก้ไข หลังพบว่าน้ำจากคลองบางตลาดระบายได้ช้ามาก โดยเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้พร้อมกับนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี และนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ด ส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมลงเรือสำรวจคลองบางตลาด ตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามคลองกรมชลประทาน สถานีสูบน้ำคลองบางตลาด อำเภอปากเกร็ด ถึงบริเวณใต้ทางพิเศษศรีรัตน์ อำเภอเมืองนนทบุรี พบขยะจำนวนมากในลำคลองที่เป็นเหตุให้ลำคลองตื้นเขิน ขัดขวางการระบายน้ำ จึงได้วางแนวทางแก้ไขปัญหา โดยแบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบของส่วนราชการและท้องถิ่น กำหนดกรอบการดำเนินงาน ระยะเวลา และติดตามผลการดำเนินงาน พร้อมนัดหมายเตรียมระดมกำลังทุกภาคส่วน ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ กำลังคน เพื่อร่วมกันกำจัดขยะและสิ่งกีดขวางทางน้ำในคลองบางตลาด วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้นำทุกภาคส่วนและจิตอาสากว่าร้อยคน พัฒนาคลองบางตลาด ตั้งแต่บริเวณสะพานข้ามคลองภายในกรมชลประทาน สถานีสูบน้ำคลองบางตลาด ถึงบริเวณร้านวันวันฟู้ดอเวนิว สถานีสูบน้ำปลายคลองบางตลาด ฝั่งระบายออกสู่คลองสวย ด้วยการเก็บขยะ ผักตบชวา และปล่อยขบวนรถบรรทุกขยะเศษสิ่งของต่างๆ ไปยังบ่อกำจัดขยะมูลฝอย ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีที่อำเภอไทรน้อย พร้อมพูดคุยทำความเข้าใจกับประชาชน ให้ยินยอมรื้อถอนบ้านเรือน ที่รุกล้ำพื้นที่ราชพัสดุ ให้สามารถขนเครื่องมืออุปกรณ์เข้าไปทำงานได้ และกำหนดแนวทางให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แก้ไขปัญหาโดยปรับปรุงภูมิทัศน์ และรื้อถอนสิ่งกีดขวางทางน้ำภายในคลองบางตลาด จากวันนั้นจนถึงวันนี้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกันใช้เครื่องมืออุปกรณ์และกำลังคน เก็บขยะวัชพืช และเศษไม้บ้านเรือนประชาชน ออกมาจากคลองกว่า สิบ ตัน รวมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้หรือถอนสิ่งกีดขวางทางน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณชุมชนริมน้ำหลังตลาดชลประทาน ทำให้สภาพของคลองบางตลาดมีความสะอาดขึ้น และสามารถเปิดขยายช่องทางระบายน้ำได้รวดเร็วขึ้น แม้การดำเนินงานจะยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากยังต้องขยายช่องทางระบายน้ำบริเวณใต้สะพานข้ามถนนติวานนท์ให้กว้างขึ้นอีก แต่ก็ทำให้เห็นภาพการบูรณาการทำงานของส่วนราชการและท้องถิ่นของนนทบุรี ที่เป็นความร่วมแรงร่วมใจให้งานสำเร็จ ถือเป็นงานช้ินโบแดงอย่างชัดเจน